รายการที่ 13 วันที่ 31 มกราคม 68 ตั้งค้างจ่ายเงินประกันสังคมและปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขาย เข้าระบบ FinGL คลิกบันทึกรายการ คลิกเพิ่ม ใส่วันที่ 31 มกราคม 2025 สมุดบัญชี สมุดรายวันทั่วไป คำอธิบายรายการบัญชี ตั้งค้างจ่าย เงินสมทบส่วนที่บริษัทออกให้ เดบิต เดบิต เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 1,500 บาท เครดิต เงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายค้างจ่าย 1,500 บาท กดบันทึก ไปที่ร่าง แล้วกดอนุมัติ ต่อไปเข้าระบบภาษีซื้อ เลือกช่วงวันที่ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2025 ถึง 31 มกราคม 2025 ประเภท Export ไฟล์ PDF โหลด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ ตกลง นี่คือรายงานภาษีซื้อ ประจำเดือนมกราคม 2568 ต่อไปเข้าระบบภาษีขาย เลือกช่วงเดือน ดูงบตั้งแต่ 01/2025 ถึง 01/2025 ประเภท Export ไฟล์ PDF โหลด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ ตกลง นี่คือรายงานภาษีขาย ประจำเดือนมกราคม 2568 บันทึก ต่อไปเข้ารายการรายวัน คลิกเพิ่ม ใส่วันที่ 31 มกราคม 2025 สมุดบัญชี สมุดรายวันทั่วไป คำอธิบาย บันทึกบัญชี ปิดภาษีซื้อภาษีขาย ประจำเดือนมกราคม 2568 เลือกผังบัญชี เดบิต ภาษีขาย 4,369.40 สตางค์ เครดิต ภาษีซื้อ 2,636.20 สตางค์ เครดิต เจ้าหนี้กรมสรรพากร 1,733.20 สตางค์ บันทึก ไปที่แบบร่าง อนุมัติ